สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จากช่อง iToy Story นะครับผม นะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมก็มี ผมนะครับได้เล่าประวัตินะครับผมของ Woody นะครับผม Buzz Lightyear นะครับผมแล้วแล้วก็ตัว Bo Peep ไปแล้วนะครับผมทีนี้ก็ มาถึงคราวของสาวน้อยนะครับผม คาวเกิร์ลของเรานะครับผมก็คือตัว เจสซี่นะครับผม ประวัติของเจสซี่นะครับผมก็คือที่มาที่ไปนะครับผมแล้วก็ตัว คนพากย์นะครับผมก็จะเป็นคน คนที่ให้เสียงพากย์นะครับผม ให้เสียงพากย์เจสซี่นะครับผมก็คือคุณโจแอนคูแซกนะครับผมก็คือให้ตั้งแต่ภาค สอง ภาค สาม แล้วก็ภาค สี่ เลยนะครับผมก็คือเอ่อเธอก็ รับบท แบบรับรับเสียงภาคเสียงยาวเลยนะครับผม ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับเสียงของเจสซี่นะครับผม ตุ๊กตา เจสซี่เนี่ยนะครับผมเป็นตุ๊กตาคาวเกิร์ลนะครับผมซึ่งเป็น ชักรอกแบบเก่านะครับผมซึ่งก็เหมือนกับ วูดดี้เลยนะครับผมซึ่งตามท้องเรื่องเนี่ยตัวละครนะครับก็คือเธอเป็นตัวละครจากรายการทีวีสำหรับเด็กนะครับผม ชื่อรายการ Woody Round Up นะครับผม ซึ่ง นะครับรายการนี้เนี่ยนะครับผมก็ประกอบไปด้วยนายอำเภอ Woody นะครับผม คาวเกิร์ลเจสซี่นะครับผมม้าบูอายนะครับผมแล้วก็นักขุดทอง สติงกี้พีทนะครับผมนี่นะครับผมซึ่งก็สติงกี้พีทเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นตัวโกงในในใน Toy Story Toy Story สอง เนาะนะครับผม ซึ่งนะครับผม บทบาทของตัวเจสซี่เนี่ยนะครับผมหมายถึงแบบ นิสัยของเธอเนี่ยนะครับผมแล้วก็ ลักษณะท่าทางของเธอนะครับผมก็ ทางค่ายนะครับผมก็ได้ออกแบบนะครับผมให้เธอนะครับ เหมือนกับเป็น เด็กที่กระตือรือร้นนะครับผมแล้วก็แบบ เหมือนกับชอบอะไรใหม่ๆอะไรประมาณนี้ครับคือแบบไม่ค่อยกลัวอะไรนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมก็คือ เธอเป็นคนที่กลัวความมืดนะครับผมเพราะว่าสาเหตุเพราะว่าเธอเคยถูกทิ้งนะครับผมจากเจ้าของคนเก่านะครับผมซึ่งเจ้าของคนเก่าเนี่ยก็คือ ชื่อเอมิลี่นะครับก็ ทิ้งเธอไว้ในกล่องนะครับผมเป็นบริจาคไปนะครับ แล้วนะครับผมเธอก็ได้ มาอยู่นะครับผมกับ เจ้าของคนใหม่นะครับผมก็คือคนที่ลักพาตัว วู้ดดี้มานะครับผมเพื่อที่จะ เอาไปเหมือนกับเอาไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมเพราะว่า ในซีรีส์ของเธอเนี่ยนะครับผม ขาดแค่ตัววู้ดดี้นะครับผมซึ่งก็เลยกลายทำให้เราอะทราบว่า วู้ดดี้มาจากรายการไหนนะครับผมหมายถึงแบบเป็นของเล่นมาจากรายการอะไรนะครับ และนะครับผมบทบาทนะครับผมของ ตัวเจสซี่เนี่ยนะครับผมก่อนหน้านี้นะครับผม ทางค่าย Pixar เนี่ยนะครับผมเขาก็เขียนนะครับเหมือนกับว่าเขียนจะให้เป็นเธอเป็นตะบองเพชรนะครับผมชื่อ ซินยอริต้าแคคตัสนะครับผม แล้วก็เป็นตัวร้ายด้วยนะครับผมแต่ว่าดีที่เขาปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนบทนะครับผมเพื่อแล้วก็กลายมาเป็นคาวเกิร์ลนะ เจสซี่นะครับผมจะอ้างอิงนะครับดีไซน์มาจากตัวละครเอกนะครับผมของภาพยนตร์ คาลาลิตี้เจนนะครับผมซึ่งเป็น หนังนะครับผม อ้างอิงประวัตินะครับผมของคุณมาธาเจนคาลาลิตี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และนะครับผมสำหรับบทบาทของเจสซี่นะครับผมก็คือพอภาคสองใช่ไหมครับก็คือเหมือนกับว่าเธอก็ ถูก ช่วยเหลือนะครับผมจากวูดดี้กับบัซไลท์เยียร์นะครับผมแล้วก็เลยทำให้เธอเหมือนกับว่า ถูกจับคู่ปิ๊งนะครับผมกับตัวบัซไลท์เยียร์นะครับผม แล้วก็นะครับเธอก็ได้มาอยู่ที่ห้องของเล่นของแอนดี้นะครับผม นะฮะแล้วนะครับก็คือมาอยู่ กับบูไอก็มาอยู่ด้วยนะครับผม แล้วนะครับผมพอ ภาคสามนะครับผมภาคสามที่แบบ มันก็จะมีแบบ บท ซีนน่ารักน่ารักนะครับผมที่เหมือนกับว่า เธอโดนของทับนะครับผมแล้วก็เหมือนกับโดนที่โรงงาน ทำขยะอะไรเงี้ยผมทับรีไซเคิลทับอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็น Buzz Lightyear นะครับผมที่เข้าไปช่วยเหลือเธอนะครับผมแล้วก็แบบ มีซีนน่ารักน่ารักมีจับมือกันด้วยนะครับผมก็นะครับ ก็เหมือนกับว่านะครับ เธอก็โดยจับคู่ให้เข้ากับบัซ ไปโดยปริยายนะครับแล้วก็ใน แอนิเมชันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เธอก็จะแบบเต้น เต้นกับบัซไลท์เยียร์คู่กันนะครับผมก็จะทำให้เหมือนกับ เต้นเพลงของสเปนอะไรประมาณนี้ครับมันก็แบบเธอก็แบบโดนจับคู่กันนะครับให้เต้นนะครับ และนะครับผมพอมาเป็นภาคสี่นะครับผมภาคสี่เนี่ยนะครับผมก็เป็นภาคที่ล่าสุดเนาะก็ตัวอ่า อ่าตัว เจสซี่เนี่ยนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าเธอก็ได้นะครับมาอยู่กับ มอลลี่นะครับผมซึ่งเป็น เจ้าของใหม่อ่ะบอนนี่นะครับผมบอนนี่ครับผมโทษทีนะครับบอนนี่เป็นเจ้าของใหม่นะครับผมซึ่งบอนนี่เนี่ยก็คือแบบ รักเธอมากนะครับผมเพราะว่าเป็น อ่าบอนนี่เป็นเด็กผู้หญิงเนาะแล้วตัว เจสซี่เนี่ยก็เป็นตุ๊กตาผู้หญิงนะครับตุ๊กตาคาวเกิร์ลผู้หญิงนะครับก็มีอยู่ช็อตหนึ่ง ตัวมอลลี่นะครับผมเออบอนนี่นะครับ เอาตัวที่เป็น ดาวนะครับผมของนะครับผมของวูดดี้เนี่ยเอามาให้ เอาเอาเอามาให้ทางอ่า เจสซี่แทนนะครับผมซึ่งตอนนั้นอ่ะ วูดดี้เราก็เศร้าเลยเพราะว่าเหมือนกับว่า เขาไม่ได้ถูกสนใจอะไรเงี้ยนะครับผม อ่าแต่สุดท้ายนะครับผมก็ ตอนท้ายเรื่องนะครับผมทาง วูดดี้เนี่ยนะผมก็เหมือนกับว่า มอบดาวของเขานะครับตรงนั้น นะครับก็คือแบบมอบให้กับทางเจสซี่นะครับผมก็เหมือนกับว่าให้ ส่งรับส่งหน้าที่ให้ไปอย่างเงี้ยนะครับผม อ่า สุดท้ายนะครับผมสำหรับความรู้สึกนะครับผมของคนที่ดูเนาะของอ่าเราดูนะครับผมตัวเจสซี่นะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะครับผมเจสซี่เนี่ยนะครับคือแบบ เธอเป็นคนที่เหมือนกับว่ากระตือรือร้นนะครับผมแล้วก็ พร้อมที่จะ เจออะไรใหม่ๆนะครับผมแล้วเธอก็แบบ อ่าเรียกอะไรนะแบบ กล้าที่จะตัดสินใจอะไรนะครับผมเหมือนกับมันก็จะมีช็อตตอนที่เป็นอ่า ภาคสามนะครับผมก็คือ เอ่ออาจจะผมไม่แน่ใจว่าภาคไหนนะครับผมอาจจะมันก็จะมีช็อตที่เธอ อ่าไปเปิดประตูนะครับเธอก็แบบ ขี่สเก็ตนะครับแล้วก็หมุนติ้วแล้วก็แบบไป แล้วก็ไปเปิดประตูให้นะครับผมให้ให้ตัวอ่า หมาที่เป็นหมาหมาของตัวแอนดี้เข้ามานะครับผม อ่าซึ่งตัวบัซไลท์เยียร์บอก ขนาดเขามี ไอ้เครื่องร่อนเครื่องบินนะครับผมเขาก็ยัง ทำไม่ได้อย่าง เจสซี่เลยนะครับผมแบบเจสซี่ก็จะแบบโอ้ไม่กลัวเลยนะครับผมทะมัดทะแมงมากนะครับ อ่าประวัติของเจสซี่ก็จะประมาณนี้เนาะก็นะครับผมก็นะครับอาจจะไม่ได้แบบมีข้อมูลอะไรมากก็แบบเป็นเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมเพื่อ อ่า เหมือนกับว่าให้ เป็นเก็บเป็น reference นะครับผมเพื่ออ้างอิงนะครับผมเผื่อเผื่อใครอยากรู้จักตัวละครตัวนี้ให้มากขึ้นนะครับผม และนะครับผมผมก็จะมี ตัวที่ด้านล่างนะครับผมถ้าข้อมูลตัวไหนที่ผมเอามาเนาะผมก็จะให้เครดิตอ้างอิงไว้ข้างล่างนะครับผมข้อมูลที่ผมอ่านมานะครับก็ ถ้าข้อมูลวันนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างนี้นะครับผมถ้านะครับอยากจะให้ แก้ตรงไหนหรือว่าผิดพลาดประการใดตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์นะครับผมด้วยนะครับผมแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นะฮะก็เดี๋ยวผมก็อาจจะมี ประวัติของอ่า ตัวละคร ของเล่น หรือว่าตัวละครการ์ตูนอื่นๆเรื่องอื่นๆนะครับผมเข้ามาเสริมเรื่อยๆนะครับผมก็หรือว่า ใครอยากให้หาประวัติ การ์ตูนตัวไหนแล้วข้อมูลของเล่นตัวไหนอะไรเงี้ยผมก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนี้ได้นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย